เปิดคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีงูไฟบรรลัยกัลป์ ผวา สงครามโรค ม็อบเกลื่อนเมือง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อาจารย์โสรจะนวลอยู่เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย หมอดูระดับประเทศที่ทุกคนรอคอย ผ่าเรื่องร้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู่ปีงูไฟบรรลัยกัลป์ เตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง น้ำท่วมใหญ่ ผวาสงครามโรค สงครามข้างดินแดน ช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่สุดสะพรึง ฆ่าชีวิตคนมากมาย ม็อบการเมืองใหญ่ย่ำรอยประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจร่วงใหญ่ ผู้คนทุกข์ยากและอื่นๆอีกมากมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนักกว่าปี หกเจ็ด เป็นสิบสิบเท่า เพราะว่ามีโรคระบาดและภัยพิบัติ แค่สองเรื่องนี้ คนก็ตายไปเยอะ อาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย เหตุการณ์สลด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีหลายเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นมากมาย ทั้งไฟไหม้รถบัส ดิไอคอน เรือจม เกิดความสูญเสีย ข่าวอื้อฉาวในหลายวงการ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเกิดขึ้นจากดวงดาวทางโหราศาสตร์อะไรบ้าง ดวงดาวนั้นเป็นราหู เพราะราหูเหมือนคนเกเร พอจะย้ายก็จะมาสร้างปัญหาให้ โดยเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราหูย้ายจากราศีขวามือสุด แค่ลงมาช่องเดียวก็หนักแล้ว และราหูเป็นตัวแทนของเงา อะไรที่เป็นสีเทา เช่นธุรกิจสีเทา อะไรที่ผิดกฎหมาย มันจะโผล่ขึ้นมา ต่อไปจากนี้ดารา เดี๋ยวก็จะมีมาเป็นบุคคลสำคัญ เช่น นักการเมืองระดับชาติเลย คืออยากให้รู้เหตุการณ์และทุกคนมาสามัคคีกัน เพราะถ้าไม่สามัคคีกัน จะมีการฆ่ากันตายแน่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์นองเลือด นองเลือดแน่ มีม็อบ และแบ่งเป็นกลุ่มๆ พรรคพวก ไม่ใช่เป็นม็อบใหญ่ แล้วมาตีกัน มันจะถึงขั้นชีวิตได้ ถ้าเทียบกันเหมือนกับการชุมนุมในปีก่อนหน้า เหตุการณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีก กลับมาแบบน่ากลัว เหมือนจะเข็นฆ่ากัน ไม่ฟังกันเลย เอาจริงๆ ว่าใกล้เคียงเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย พฤษภาคม หกแปด ม็อบเกลื่อนเมือง มาจากกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มทหาร มันจะมีปนๆ ตัวละครก็เดิมๆ แต่เหตุการณ์จะรุนแรงมากขึ้น ช่วงที่จะมีปัญหาเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่มีดวงดาวจรไปมาอยู่ตรงนั้น ทำให้มีโอกาส คนจะออกมาเดินขบวน จะเป็นกลุ่มใหญ่มาก เพราะคนไม่มีความสุข คนตกยาก พวกนักศึกษาเป็นแกนนำนำมาร่วมกัน เพื่อขับไล่อะไรอย่างหนึ่ง เพราะเห็นความไม่ชอบธรรม จุดชนวนความขัดแย้งก็จะมาจากในสภานี่แหละ เรื่องนี้อาจจะทำให้เด็กๆค่อนข้างเยอะ อาจถึงชีวิตได้ ผมทายตามโหราศาสตร์ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันเป็นสถิติ ผวาภัยพิบัติ หกแปด เป็นปีงูเห่าไฟบรรลัยกัน เพราะว่าอาจจะมีคนเดือดร้อนและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ม็อบ ความขัดแย้งทางการเมือง มันตกลงกันไม่ได้ ไม่มีใครเชื่อใคร และทุกคนจะเห็นแก่ตัว ต้องใช้เวลาจนกว่าจะพ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสิบ สถานการณ์ยังหนักอยู่ ปี หกแปด ถือว่านับหนึ่งความรุนแรง บวกกับเจอภัยพิบัติด้วยกัน สามปีนี้ต้องระวังให้มาก ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงทุกวงการ แต่หลังปี เจ็ดสิบ จะกลับมารีเซ็ตกันใหม่ นอสตราดามุส เมืองไทย ทำนายไวพลาด หิมะไม่ตก มันก็พวกแม่คะนิ้ง มันก็มาเรื่อยๆ ลูกเห็บที่เห็นกันบ่อยๆ ดวงมันต้องไปตีความ จะตีความหมายตรงๆไม่ได้ ไม่มีใครสามารถบอกรหัสชีวิต รหัสดวงดาวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแค่บอกตามหลักโหราศาสตร์ จับตาราหูย้ายแผ่นดินวิปโยค ปี หกแปด มีดาวราหูและดาวเสาร์ย้าย แต่ดาวเสาร์ไม่ได้ย้ายใหญ่ แต่มีบทบาทเคลื่อนย้ายขึ้นขึ้นลงลง เหมือนจงใจให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงนั้น เนื่องด้วยดาวเสาร์เป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้าย แต่ระวังตอนช่วงราหูทับราหู ช่วงก่อนกลางปี หกแปด ช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ช่วงนี้อาจจะเกิดอะไรได้ อย่างเช่นแผ่นดินวิปโยค อันนี้เป็นทั่วประเทศไทยนะ กรุงเทพนี่น่ากลัว ผมเองก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้ กลัวคนจะตระหนก ให้ระวังในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนเดือนมกราคมนี่ระวังเรื่องน้ำด้วย ดวงดาวที่ส่งสัญญาณเรื่องอุทกภัยคือดาวพฤหัส แต่ว่าคราวนี้ที่สำคัญคือมาจากพระราหู คือมาช่วยกันทำให้โลกของเราปั่นป่วน มันต้องมีอะไรนอกโลกเห็นมนุษย์ มีเรื่องราวเลยมาสั่งสอน อะไรที่ว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องน้ำในเดือนมกราคมอาจจะท่วมในไทย ผมว่าทางเหนือนี่น่ากลัวนะ อาจจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม จะมีอะไรใหญ่ๆ จนคนแทบไม่รู้ตัวเลย เขื่อนแตก ชำรุด แผ่นดินไหว แต่มันจะเกิดในภาคเหนือ มาถึงกรุงเทพได้ไม่เยอะ แต่เหตุการณ์จะทำให้คนกลัวตกใจ เพราะแทบไม่เห็นความเป็นไปได้ จนลืมป้องกันตัวเอง อย่างไรก็ตาม นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่า เป็นการทำนายตามลีลาของดาว ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ นอกจากนี้ นอสตราดามุสเมืองไทยยังเคยได้ทำนายไว้เกี่ยวกับโรคใหม่กลายพันธุ์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีโรคเก่า แต่มันกลายพันธุ์แรงขึ้น น่าจะมาจากไข้หวัดและไข้หวัดนกที่พัฒนาติดในมนุษย์ จนเป็นตัวพาหะนำมาแพร่เชื้อต่อ และเด็กอันตรายมาก โรคใหม่นี้จะโจมตีเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ เพราะเด็กอาจจะมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าผู้ใหญ่ โรคจะเป็นแบบไข้หวัดลงปอด มันร้ายแรงและเร็ว ทำให้เด็กเข้าโรงพยาบาลเยอะเหมือนกัน ถ้าเด็กไม่เสียชีวิตจะพูดไม่รู้เรื่อง ต้องรักษาไปเรื่อยๆ เด็กเป็นกันเยอะมาก จนปริมาณหมอที่รักษาไม่พอ โรคใหม่นี้หนักกว่า เพราะเป็นโรคที่แพทย์ไม่เคยเจอมาก่อน กว่าจะรักษาได้ก็ต้องใช้เวลาในการรักษาและหาวัคซีน ส่วนวัคซีนก็เกิดจากสมุนไพรไทยนี่แหละ นี่เป็นข่าวดีอีกครั้ง เมื่อถามว่าไม่ใช่สงครามเชื้อโรคใช่ไหม สงครามก็มี แต่ไม่ใช่โรคนี้ จากสงครามเป็นโรคใหม่ เหมือนส่งพลังงานบางอย่าง คล้ายอาวุธพอโดนแล้วเราจะไม่รู้สึกตัวเลย ไม่ได้เสียชีวิตนะ แต่เราน็อกไปเลย เป็นความตั้งใจทดลองหรือไม่อย่างไร อันนี้ไม่ทราบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยไม่มีการเตือนเลย คาดการณ์ว่าโรคระบาดเหล่านี้จะเกิดต่อเนื่องไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และจะเงียบไปพักหนึ่ง โรคสองโรคที่ว่านี้คาดว่าจะเกิดช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโสรจะนวลอยู่ นอสตราดามุสเมืองไทย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ